สอนวาด Star-Lord จาก มาร์เวล by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพค่ะ เราจะใช้ดินสอกดในการร่างภาพนะคะ สำหรับใครที่มีเป็นดินสอ สอง บี หรือ เอช บี สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำดินสอที่มีสีเข้มๆในการร่างภาพนะคะ เพราะจะลำบากในการลบเส้นร่างในภายหลังค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยการใช้ปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรืออย่างอื่นที่มีลักษณะสีเข้มขึ้นมาค่ะ ลบเส้นร่างให้สะอาดเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเป็นบางส่วนเพื่อเก็บรายละเอียดงานนะคะ สำหรับใครที่ต้องการระบายสีในขั้นตอนนี้ไปเลย สามารถดูแบบระบายสีที่แนบไว้ท้ายคลิปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สตาร์ลอร์ดของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไร คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ